เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอโบกมือบ๊ายบายน้องบาสด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะวันที่ 30 ตุลาคมนะคะ สามารถรับรูปโพลารอยด์กันได้ หรือหากท่านใด ไม่สะดวกนะคะ สามารถทักมาที่เพจของ EbBeandLeaf ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย และในช่วงนี้นะคะเรียนเชิญทีมงาน EbBeandLeaf ทุกท่านนะคะ ด้านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีรายชื่อนะคะว่าวันที่ 30 นะคะ เราจะได้ไปร่วมงาน Meet and Greet นะคะ ก็สามารถนะคะไปติดต่อขอรับนะคะในวันที่ 30 ได้ค่ะ แต่ว่าท่านใดไม่ได้สะดวกเดินทางหรือว่าไม่มีรายชื่อในวันที่ 30 นะคะ เอาละค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านหลังมีเสริมเก้าอี้ด้วยนะคะ เห็นไหมด้านนี้ไหมมาตรงนี้ไหม <laughs> สักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญทีม EVEANDBOY ขึ้นด้านบนเวทีเลยค่ะ นะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะโบกมือบ๊ายบายถ่ายรูปกันให้เต็มอัลบั้มกันไปเลยนะคะ เอาให้เมมเต็มไปเลยนะคะ ความจำ 284 กิกต้องเต็มวันนี้ค่ะ นะคะ ติดต่อขอรับทางเพจ Facebook ของ EbBeandLeaf ได้ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับน้องบาสนะคะ และคุณลูกค้า EbBeandLeaf ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรม EbBeandLeaf X EVEANDBOY นะคะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย เจอกันงานนู้นนะ ไปเบ้าไปเบ้างานนู้นอ่ะ
ไปถึงก่อนร่ำรวย
โอเค